รวมภาพบรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการโอลิมปิกปารีสเกม 2024 กับโชว์ชุดพิเศษที่ใช้ชื่อว่า Record ก่อนถูกส่งต่อให้สหรัฐอเมริกา ลอสแอนเจลิส 2028 การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมฤดูร้อนครั้งที่ 33 ปารีสเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้มีพิธีปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ที่สตาดเดอฟรองซ์สนามกีฬาแห่งชาติ โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เช้าวันที่ 12 สิงหาคม พิธีปิดการแข่งขันจะใช้ชื่อว่า Record โดยโทมัส จอลลีผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์จะพาผู้ชมเข้าสู่การเดินทางข้ามกาลเวลาที่เหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันในแนววิทยาศาสตร์ รวมภาพบรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการโอลิมปิกปารีสเกม 2024 กับโชว์ชุดพิเศษที่ใช้ชื่อว่า Record ก่อนถูกส่งต่อให้สหรัฐอเมริกา ลอสแอนเจลิส 2028 การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมฤดูร้อนครั้งที่ 33 ปารีสเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสได้มีพิธีปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ที่สตาดเดอฟรองซ์สนามกีฬาแห่งชาติ โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เช้าวันที่ 12 สิงหาคม พิธีปิดการแข่งขันจะใช้ชื่อว่า Record โดยโทมัส จอลลีผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์จะพาผู้ชมเข้าสู่การเดินทางข้ามกาลเวลาที่เหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันในแนววิทยาศาสตร์ โดยตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาเข้าสู่พิธีปิดอย่างเป็นทางการโอลิมปิกปารีสเกม 2024 คณะนักร้องประสานเสียงจาก Academy Handel HENDRIX ร้องเพลง Sous le ciel de Paris ใต้ท้องฟ้ากรุงปารีสของ Edith Piaf ตรงบริเวณ Jardins des Tuileries สวนตุยเลรี จุดคบเพลิงบอลลูนกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ต่อมาเลอองมาชองนักว่ายน้ำชาวฝรั่งเศสเหรียญทองโอลิมปิก 2024 เป็นผู้นำแสงไฟในคบเพลิงถูกดับจากบอลลูนลอยฟ้าและกำลังเดินทางไปที่สนามสตาดเดอฟรองสถานที่จัดพิธีปิดอย่างเป็นทางการ ขบวนพาเหรดนักกีฬาจาก 205 ชาติเข้าสู่สตาดเดอฟรองซ์โดยไม่เรียงตัวอักษรเพื่อสื่อถึงความไม่แบ่งแยก โดยแต่ละชาติจะมีนักกีฬาตัวแทน 2 คนแบ่งเป็นชาย 1 และหญิง 1 คนจะเดินเข้ามาสู่กลางสนาม ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยเดินร่วมขบวนพาเหรดทัพนักกีฬาจาก 205 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก 2024 ปารีสเกมเดินเข้าสู่สตาดเดอฟรองซ์โดยนักกีฬาจะร้องเต้นอย่างสนุกสนานตามคอนเซปต์ของช่วงพิธีปิดที่เรียกว่า Les Karaoke กับเพลงดังของฝรั่งเศส Les Champs Elysees ของโจดอสซินต่อด้วยเพลง We Are the Champions ของวง Queen เข้าสู่ช่วงพิธีการโดยพิธีปิดการแข่งขันจะใช้ชื่อว่า Record โดยโทมัส จอลลีผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์จะพาผู้ชมเข้าสู่การเดินทางข้ามกาลเวลาที่เหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันในแนววิทยาศาสตร์ โดยได้สร้างตัวละครอ้างอิงหลายเรื่องราวของฝรั่งเศสเรียกว่า Golden Voyager นักเดินทางทองคำเดินทางมาสำรวจโลกใบนี้ และการปรากฏตัวของชายถือคบเพลิงปกคลุมหน้าตาและนักขี่ม้าหญิงจากพิธีเปิดการแข่งขันได้มอบธงชาติกรีซให้ Golden Voyager เดินทางต่อจากนั้นเทพีไนกีเทพแห่งชัยชนะที่เป็นรูปปั้นปรากฏตัว ทอมครูซนักแสดงฮอลลีวูดวัย 62 ปีแสดงฉากผาดโผนสุดอลังการด้วยการโรยตัวลงมาจากสนามสตาร์ทเดอฟรองก์นำธงโอลิมปิกจากกรุงปารีสด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ขับออกจากสนามพร้อมกับเพลง By the Way ของ Red Hot Chili Peppers ขึ้นเครื่องบินไปยังลอสแอนเจลิสวิ่งไปส่งธงต่อให้กับเคทคอตนี่นักปั่นเสือภูเขาไปที่ป้ายฮอลลีวูดอันโด่งดังไปที่ลอสแองเจลิสเมมโมรีมิวเซียมส่งต่อให้นักกีฬาสเก็ตบอร์ดเมืองเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิก 2028